สวัสดีครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ที่รักคิดถึงทุกคนเลยนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ นะครับเราก็ได้รับ พัสดุนะครับส่งมาจากทางแฟลตนั่นเองนะครับ ก็เป็นทีมงานนะครับ ที่อยู่ ทาง กรุงเทพนะครับ ก็ได้ส่งพัสดุมาให้นะครับ พัสดุตรงนี้นะครับก็เป็น พัสดุจาก สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์นะครับ ที่ เราได้สั่งไปนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เป็น สบู่ขมิ้นชันนะครับ สบู่ขมิ้นชันตราคุณหมอเส็ง คุณหมอเส็งบอกว่า จะช่วยดูแลในเรื่องของผู้ที่มีภาวะของ ผิวหนังนะครับ คนที่เป็นผื่นคันแพ้ง่ายนะครับ มีอาการแพ้เป็นผื่นคันตามตัว หรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้ควันแพ้อากาศต่างๆนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณ สะอาดกระจ่างใสนะครับ ในเรื่องของผู้ที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ แกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ข้างในบรรจุ แพ็กเกจแบบนี้ครับ มีรูปคุณหมอเส็งถูกต้องนะครับ แล้วก็ จัดทำเป็น คล้ายๆ gift set แบบนี้นะครับ มีที่ให้หิ้วด้วยนะครับ เราจะมาดูว่าภายในเป็นยังไงกันนะครับ อันนี้เป็นสบู่ขมิ้นชันตราคุณหมอเส็งนั่นเองนะครับ เราสั่งมาก็ทีละ 10 ก้อนแบบนี้ นะครับนี่ทีละ 10 ก้อนแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า เนื้อในเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ กล้องมันอาจจะกลับด้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างในมันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราใช้จนชินจนเคยแล้วนะครับ เราจะรู้สึกว่าผิวพรรณเราเนี่ยดีขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะครับ ลูกค้า หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยที่ซื้อไปใช้นะครับ ก็ติดใจนะครับ แล้วก็ กลับมาถามอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซื้อสะสมเป็น คะแนนเข้าในรหัสของตัวเองได้นะครับ นี่ครับเป็นก้อนสีน้ำตาลแบบนี้ ตรงนี้ก็จะพิมพ์ เป็นชื่อของคุณหมอเส็งไว้ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แพ็คหนึ่งจะมีอยู่ 10 ก้อน 10 คะแนนนั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม ติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ